พิธีฝึกนั่งสมาธิแบบพื้นฐาน ทำให้จิตใจให้สงบ มีประโยชน์กว่าที่คิด การนั่งสมาธิเป็นการฝึกปฏิบัติตนให้มีจิตที่ผ่องใส ลดความคิดฟุ้งซ่าน และทำให้จดจ่ออยู่กับปัจจุบัน หลายคนอาจมองว่าการนั่งสมาธิมีความเชื่อมโยงกับพระพุทธศาสนาเท่านั้น แต่จริงๆแล้วสามารถนำการนั่งสมาธิมาปรับใช้กับเรื่องอื่นๆได้มากมาย เพียงแต่อาจจะมีรายละเอียดที่ลึกซึ้งแตกต่างกัน เมื่อเทียบกับการนั่งสมาธิวิปัสสนาในพระในทางพุทธ การนั่งสมาธิที่ถูกต้องเป็นอย่างใด การนั่งสมาธิในมุมของตะวันตก มักใช้คำว่าที่สื่อความหมายถึงการทำสมาธิให้จิตใจสงบ เพื่อเคลียร์หัวให้โล่ง จะได้มีสติจดจ่อมากยิ่งขึ้น บ่ว่าจะเป็นการเรียนหรือการทำงาน โดยในปัจจุบันยังนิยมนำมาปฏิบัติใช้กับการเล่นโยคะ ซึ่งการกำหนดลมหายใจให้ร่างกายสัมผัสกับจิตใจ ก็ถือเป็นท่าโยคะที่ช่วยเสริมให้ปอดและกะบังลมแข็งแรง ส่วนวัฒนธรรมตะวันออกก็มีชี่กงและไทชี ที่เป็นส่วนหนึ่งของศิลปะการต่อสู้และฝึกสร้างสมดุลให้ร่างกายผ่านลมหายใจเข้าออก สำหรับการนั่งสมาธิในทางพระพุทธศาสนา นอกจากต้องการความสงบ ทำให้มีสติและเกิดปัญญาแล้ว ยังมีจุดประสงค์ในด้านการวิปัสสนา เช่นอานาปานสติ ที่สอนให้พิจารณาลมหายใจเข้าออก และตระหนักรู้ปัจจุบันขณะอยู่ตลอดเวลา รวมถึงเมื่อฝึกนั่งสมาธิไปเรื่อยๆ ก็จะมีการแบ่งขั้นกรรมฐานต่างๆอีกมากมาย ทั้งนี้จุดรวมของการนั่งสมาธิก็คือการทำจิตใจให้สงบและจดจ่ออยู่กับปัจจุบันนั่นเอง เมื่อเป็นเช่นนั้น การตั้งใจทำงานก็ถือว่าเป็นการทำสมาธิอย่างหนึ่งเช่นกัน การนั่งสมาธิมีกี่แบบและท่านั่งพื้นฐานที่ควรรู้ การนั่งสมาธิมีหลายแบบและหลายระดับ ซึ่งในแต่ละระดับก็อาจมีฐานต่างๆอีกมากมาย ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของการนั่งสมาธิเจริญกรรมฐาน ว่าต้องการเพียงความสงบในจิตใจ หรือต้องการฝึกปฏิบัติเพื่อให้รู้แจ้งเห็นธรรม โดยการนั่งสมาธิในระดับญาณก็จะต้องมีผู้รู้มาคอยชี้แนะในการปฏิบัติ แต่หากจะแบ่งการนั่งสมาธิแบบพื้นฐาน สามารถแบ่งออกเป็นสามแบบได้แก่ หนึ่ง ขณิกสมาธิ การทำสมาธิแบบชั่วครู่เป็นขั้นพื้นฐานสำหรับบุคคลทั่วไปที่ต้องการสมาธิในการเรียนและทำงาน มีสติรู้ตัวตนว่ากำลังทำอะไรอยู่ สอง อุปจารสมาธิ การทำสมาธิในระยะเวลาที่นานขึ้น สำหรับผู้ที่กำลังจะได้ญาณและนิมิตต่างๆตามความเชื่อในทางพระพุทธศาสนา สาม อัปปนาสมาธิ การทำสมาธินั้นแน่วแน่ เข้าถึงญาณ สามารถข่มกิเลสได้ถือว่าเป็นสมาธิขั้นสูงสุด ท่านั่งสมาธิแบบพื้นฐาน ผู้ปฏิบัติควรเลือกนั่งในพื้นที่ที่อากาศถ่ายเทสะดวก โดยนั่งขัดสมาธิขาไขว้กันทับฝ่าเท้า มือขวาซ้อนทับกัน หลังตรง หน้าตรง บ่ก้มหรือเงยหน้า หลับตา พร้อมๆกับค่อยๆกำหนดลมหายใจเข้าออก วิธีแนะนำสำหรับผู้เริ่มต้น เมื่อหายใจเข้าให้กำหนดพุท และหายใจออกให้กำหนดโธ เพื่อให้จิตใจจดจ่อกับลมหายใจ ประโยชน์ของการนั่งสมาธิ การนั่งสมาธินอกจากช่วยให้เฮามีสมาธิและสติในการปฏิบัติงานต่างๆในชีวิตประจำวันมากขึ้นแล้ว ยังเป็นการลดความเครียด คลายความวิตก ฝึกความอดทนอดกลั้น ขจัดความคิดลบที่รบกวนจิตใจ และช่วยให้นอนหลับสบาย ส่วนที่หลายคนอาจจะสงสัยว่าการนั่งสมาธิได้บุญอย่างใด ชาวพุทธเชื่อว่าการนั่งสมาธิเป็นการสร้างอานิสงส์ เนื่องจากในขณะที่เฮากำลังนั่งสมาธิ จิตบ่ฟุ้งซ่าน ตัดละกิเลส ความโลภ ความโกรธ ความหลง บ่มีจิตอกุศลในชั่วขณะ เมื่อนั่งสมาธิเสร็จก็มักจะอุทิศส่วนกุศลไปให้บิดามารดา รวมถึงสรรพสัตว์ทั้งหลายด้วย จึงถือว่าเป็นพลังบุญประการหนึ่งที่ได้รับจากการนั่งสมาธิ สำหรับผู้ที่ฝึกปฏิบัตินั่งสมาธิขั้นพื้นฐาน ก็สามารถนั่งแบบเริ่มต้นได้ง่ายๆ เพียงห้าครั้งละห้าสิบนาที เพื่อให้จิตใจสงบ จดจ่อกับสมาธิในการเรียนและทำงาน หลังจากนั้นค่อยเพิ่มระยะเวลาให้นานขึ้นก็ได้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ พิธีฝึกนั่งสมาธิแบบพื้นฐาน ทำให้จิตใจให้สงบ มีประโยชน์กว่าที่คิด การนั่งสมาธิเป็นการฝึกปฏิบัติตนให้มีจิตที่ผ่องใส ลดความคิดฟุ้งซ่าน และทำให้จดจ่ออยู่กับปัจจุบัน หลายคนอาจมองว่าการนั่งสมาธิมีความเชื่อมโยงกับพระพุทธศาสนาเท่านั้น แต่จริงๆแล้วสามารถนำการนั่งสมาธิมาปรับใช้กับเรื่องอื่นๆได้มากมาย เพียงแต่อาจจะมีรายละเอียดที่ลึกซึ้งแตกต่างกัน เมื่อเทียบกับการนั่งสมาธิวิปัสสนาในพระในทางพุทธ การนั่งสมาธิที่ถูกต้องเป็นอย่างใด การนั่งสมาธิในมุมของตะวันตก มักใช้คำว่าที่สื่อความหมายถึงการทำสมาธิให้จิตใจสงบ เพื่อเคลียร์หัวให้โล่ง จะได้มีสติจดจ่อมากยิ่งขึ้น บ่ว่าจะเป็นการเรียนหรือการทำงาน โดยในปัจจุบันยังนิยมนำมาปฏิบัติใช้กับการเล่นโยคะ ซึ่งการกำหนดลมหายใจให้ร่างกายสัมผัสกับจิตใจ ก็ถือเป็นท่าโยคะที่ช่วยเสริมให้ปอดและกะบังลมแข็งแรง ส่วนวัฒนธรรมตะวันออกก็มีชี่กงและไทชี ที่เป็นส่วนหนึ่งของศิลปะการต่อสู้ และฝึกสร้างสมดุลให้ร่างกายผ่านลมหายใจเข้าออก สำหรับการนั่งสมาธิในทางพระพุทธศาสนา นอกจากต้องการความสงบทำให้มีสติและเกิดปัญญาแล้ว ยังมีจุดประสงค์ในด้านการวิปัสสนา เช่นอานาปานสติ ที่สอนให้พิจารณาลมหายใจเข้าออก และตระหนักรู้ปัจจุบันขณะอยู่ตลอดเวลา รวมถึงเมื่อฝึกนั่งสมาธิไปเรื่อยๆ ก็จะมีการแบ่งขั้นกรรมฐานต่างๆอีกมากมาย ทั้งนี้จุดรวมของการนั่งสมาธิก็คือการทำจิตใจให้สงบและจดจ่ออยู่กับปัจจุบันนั่นเอง เมื่อเป็นเช่นนั้น การตั้งใจทำงานก็ถือว่าเป็นการทำสมาธิอย่างหนึ่งเช่นกัน การนั่งสมาธิมีกี่แบบและท่านั่งพื้นฐานที่ควรรู้ การนั่งสมาธิมีหลายแบบและหลายระดับ ซึ่งในแต่ละระดับก็อาจมีฐานต่างๆอีกมากมาย ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของการนั่งสมาธิเจริญกรรมฐาน ว่าต้องการเพียงความสงบในจิตใจ หรือต้องการฝึกปฏิบัติเพื่อให้รู้แจ้งเห็นธรรม โดยการนั่งสมาธิในระดับญาณก็จะต้องมีผู้รู้มาคอยชี้แนะในการปฏิบัติ แต่หากจะแบ่งการนั่งสมาธิแบบพื้นฐาน สามารถแบ่งออกเป็นสามแบบได้แก่ หนึ่ง ขณิกสมาธิ การทำสมาธิแบบชั่วครู่เป็นขั้นพื้นฐานสำหรับบุคคลทั่วไปที่ต้องการสมาธิในการเรียนและทำงาน มีสติรู้ตัวตนว่ากำลังทำอะไรอยู่ สอง อุปจารสมาธิ การทำสมาธิในระยะเวลาที่นานขึ้น สำหรับผู้ที่กำลังจะได้ญาณและนิมิตต่างๆตามความเชื่อในทางพระพุทธศาสนา สาม อัปปนาสมาธิ การทำสมาธินั้นแน่วแน่ เข้าถึงญาณ สามารถข่มกิเลสได้ถือว่าเป็นสมาธิขั้นสูงสุด ถ้านั่งสมาธิแบบพื้นฐาน ผู้ปฏิบัติควรเลือกนั่งในพื้นที่ที่อากาศถ่ายเทสะดวก โดยนั่งขัดสมาธิขาไขว้กันทับฝ่าเท้า มือขวาซ้อนทับกัน หลังตรง หน้าตรง บ่ก้มหรือเงยหน้า หลับตา พร้อมๆกับค่อยๆกำหนดลมหายใจเข้าออก วิธีแนะนำสำหรับผู้เริ่มต้น เมื่อหายใจเข้าให้กำหนดพุท และหายใจออกให้กำหนดโธ เพื่อให้จิตใจจดจ่อกับลมหายใจ ประโยชน์ของการนั่งสมาธิ การนั่งสมาธินอกจากช่วยให้เฮามีสมาธิและสติในการปฏิบัติงานต่างๆ ในชีวิตประจำวันมากขึ้นแล้ว ยังเป็นการลดความเครียด คลายความวิตก ฝึกความอดทนอดกลั้น ขจัดความคิดลบที่รบกวนจิตใจ และช่วยให้นอนหลับสบาย ส่วนที่หลายคนอาจจะสงสัยว่าการนั่งสมาธิได้บุญอย่างใด ชาวพุทธเชื่อว่าการนั่งสมาธิเป็นการสร้างอานิสงส์ เนื่องจากในขณะที่เฮากำลังนั่งสมาธิ จิตบ่ฟุ้งซ่าน ตัดละกิเลส ความโลภ ความโกรธ ความหลง บ่มีจิตอกุศลในชั่วขณะ เมื่อนั่งสมาธิเสร็จก็มักจะอุทิศส่วนกุศลไปให้บิดามารดา รวมถึงสรรพสัตว์ทั้งหลายด้วย จึงถือว่าเป็นพลังบุญประการหนึ่งที่ได้รับจากการนั่งสมาธิ สำหรับผู้ที่ฝึกปฏิบัตินั่งสมาธิขั้นพื้นฐาน ก็สามารถนั่งแบบเริ่มต้นได้ง่ายๆ เพียงห้าครั้ง